สวัสดีทุกคนนะครับ Review Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว SMP หรือ Shokugan Modeling Project ตัว Cherubim ซึ่งเป็นสินค้าพรีเมียม Bandai ที่จะต้องมีกล่องน้ำตาลแบบนี้ โดยวางจำหน่ายเมื่อเดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง ในราคา ห้าพันห้าร้อย เยนครับสำหรับตัวกล่องด้านในเริ่มจากด้านหน้านะครับ ตรงหัวมุมส่วนนี้จะเป็นโลโก้ของ Shokugan Modeling Project โลโก้ซีรีส์ Aquarion ตัวหนังสือตรงนี้จะเขียนว่า Cherubim Soldier นะครับที่จะมาพร้อมรูปของ Cherubim ทั้ง สาม ร่างครับด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบ close up ของทหาร Cherubim ครับอีกด้านข้างนะครับก็จะเป็นรูป close up ของ Cherubim ลูน่าครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นทหาร Cherubim ทั้ง สาม ร่าง รวมถึงฉากที่ต่อสู้กับโซราอควาเรียนด้วยครับฝากล่องเปิดด้านบนนะครับก็จะเป็นรูปของ Cherubim Mars ครับต่อมาจะเป็นในเรื่องของการรีวิวแผงแบบคร่าวๆนะครับโดยผมจะลงรูปภาพนิ่งไว้ที่ Facebook Page Review Style Ball ด้วยนะครับภายในกล่องนะครับจะมีคู่มือวิธีการประกอบเป็นกระดาษสองแผ่นนะครับโดยที่แผ่นแรกจะเป็นวิธีการประกอบทหารเชรูบีมหน้าหลังก็จะมีวิธีการประกอบเป็น Cherubim ลูน่าครับส่วนอีกแผ่นนะครับก็จะเป็นการนำเวกเตอร์มาสมารวมร่างกับทหารเชรูบีมนะครับสำหรับถุงแรกนะครับจะให้มาทั้งหมดสี่แผงแล้วก็ฐานอีกหนึ่งชิ้นนะครับและจะเป็นแผงสีขาวทั้งหมดสามแผงแล้วก็แผงสีดำหนึ่งแผงครับถุงที่สองจะให้มาทั้งหมดสี่แผงครับแล้วก็เป็นสีขาวครับถุงสุดท้ายนะครับจะให้แผงสีขาวมาทั้งหมดสามแผงแล้วก็ชิ้นส่วนต่างหากอีกเจ็ดชิ้นแล้วก็ตัวสติกเกอร์นะครับโดยที่สองชิ้นนี้นะครับที่เราจะต้องติดกับช่วงลำตัวนะครับจะมีการทำสีเขียวและสีม่วงเป็นโทนเมทัลลิกครับและตรงบริเวณส่วนหัวของทหารเชรูบีมทั้งสองร่างนะครับก็จะมีการทำสีเพิ่มเติมเข้ามาให้เลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแผงในส่วนต่อไปคือหลังจากที่ผมประกอบเสร็จแล้วครับประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูแต่จุดขยับกันก่อนเลยครับสำหรับจุดแรกก็จะเป็นส่วนหัวนะครับจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบบอลจอยที่จะทำให้เราหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศานะครับแล้วก็มีในเรื่องของมุมก้มแล้วก็มุมเงยประมาณนี้นะครับรวมถึงการเอียงมาทางด้านข้างก็ได้ครับส่วนแขนจุดแรกจะเป็นการหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศาครับตามด้วยส่วนกรอหัวไหล่ส่วนนี้กางขึ้นมาได้สูงประมาณนี้นะครับส่วนหัวไหล่ก็ยังเป็นแกนข้อต่อบอลจอยหมุนมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนขึ้นมาทางด้านหลังได้ประมาณนี้นะครับเราก็ยังสามารถกางขึ้นมาทางด้านข้างได้ครับส่วนต้นแขนก็ยังเป็นแกนหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศานะครับข้อศอกตรงส่วนนี้ก็จะมีแกนหมุนด้วยกันถึงสองจุดก็จะทำให้งอได้สูงถึงขนาดนี้เลยนะครับและส่วนมือก็จะเป็นการหมุนแบบข้อต่อบอลจอยครับส่วนหน้าอกจะเป็นแกนหมุนมาทางด้านซ้ายกับหมุนมาทางด้านขวาได้นะครับส่วนหน้าท้องตรงส่วนนี้ก็จะทำในเรื่องของมุมก้มแล้วก็มุมเงยได้ประมาณนี้ครับและด้านหลังก็จะมีแกนข้อต่อที่เป็นบอลจอยที่โยกขึ้นกับโยกลงแบบนี้ได้นะครับรวมถึงการเอียงมาทางด้านซ้ายกับเอียงมาทางด้านขวาก็ได้ครับส่วนขานะครับเราก้าวขึ้นมาทางด้านหน้าได้สูงประมาณเก้าสิบองศานะครับแล้วก้าวขึ้นมาทางด้านหลังได้ประมาณสี่สิบห้าองศาได้นะครับและก็ยังสามารถกางขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงประมาณนี้ด้วยครับส่วนต้นขาก็จะเป็นแกนหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศานะครับส่วนหัวเข่าก็จะมีจุดขยับด้วยกันถึงสองจุดก็จะทำให้งอได้ขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยครับส่วนข้อเท้าจุดแรกก็จะเป็นแกนหมุนทั่วไปนะครับโดยสำหรับตรงส่วนนี้เราสามารถดึงลงมาได้ด้วยนะครับก็จะทำให้หมุนได้ครบสาม ร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ยังมีในเรื่องของการหมุนขึ้นมาทางด้านหน้ากับหมุนมาทางด้านหลังได้ครับแล้วก็ยังสามารถเอียงเข้าด้านในแล้วก็เอียงออกมาทางด้านนอกแนวนี้ได้ด้วยครับแล้วก็จะมีการติดสติกเกอร์เพียงแค่หนึ่งตำแหน่งตรงส่วนหน้าท้องครับแล้วก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เซนติเมตรครับแล้วก็ยังมีส่วนสูงที่มากกว่าตัวโซล่าอควาเรียนด้วยครับมือที่มาเปลี่ยนก็จะมีทั้งหมดหนึ่งคู่ครับโดยจะเป็นลักษณะกางนิ้วแยกออกจากกันครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนร่างนะครับเราจะเริ่มจากการนำส่วนหัวแกะแยกออกมาก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยส่วนสีดำที่อยู่ทางด้านหลังหัวครับแล้วก็นำส่วนเกาะหัวไหล่ที่อยู่ทางด้านหน้าทั้งสองข้างแกะแยกออกมานะครับและชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นส่วนหน้าท้องครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วนหน้าท้องที่เป็นสีม่วงมาติดเข้ากับส่วนหน้าท้องได้เลยครับแล้วก็ตามด้วยส่วนเกาะหัวไหล่ที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับเราจะนำเข้ามาติดแทนที่เกาะหัวไหล่ด้านหน้าอันเดิมครับแล้วก็นำใบหน้าที่มีการลงสีม่วงเพิ่มเติมเข้ามาตั้งแต่แรกนะครับเข้ามาใส่แทนที่ใบหน้าอันเดิมได้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยส่วนเขาที่อยู่ทางด้านหลังหัวก็จะเปลี่ยนร่างเสร็จแล้วครับเราก็ยังมีการให้ฐานมาติดเข้ากับรูที่อยู่ข้างใต้หว่างขาของเชรูบิมด้วยนะครับโดยสำหรับตัวฐานก็จะเป็นลักษณะของพื้นผิวดวงจันทร์ด้วยครับสำหรับวิธีการรวมร่างกายเป็น Cherubim Mars นะครับเราจะเริ่มจากการนำส่วนหัวแกะแยกออกมาก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะหมุนนำแกนที่อยู่ทางด้านในลำตัวส่วนนี้ออกมาทางด้านบนครับแล้วเราก็จะหมุนส่วนแขนไปทางด้านหลังนะครับตามด้วยงอข้อศอกส่วนนี้ลงมาทางด้านล่างแล้วเราจะใช้แกนข้อต่อสีดำระหว่างข้อต่อด้านข้างลำตัวกับส่วนเกาะหัวไหล่ส่วนนี้หมุนออกมาเป็นแบบนี้ครับส่วนอีกข้างนะครับเราก็ต้องหมุนขึ้นมาทางด้านหลังแล้วก็ตามด้วยส่วนข้อศอกเราจะงอลงมาทางด้านล่างแล้วเราจะใช้แกนข้อต่อที่เป็นสีดำที่ติดระหว่างด้านข้างลำตัวกับส่วนเกาะหัวไหล่นะครับหมุนออกมาทางด้านหลังเช่นกันครับสำหรับเวกเตอร์มานะครับเราจะเริ่มจากการหมุนส่วนป้อมปืนเก็บลงมาด้านในปีกที่อยู่ทางด้านข้างนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะหมุนส่วนห้องคนขับส่วนนี้ลงมาทางข้างใต้พร้อมกับเปลี่ยนมุมมองนี้ออกมาทางด้านหน้าครับเราก็ทำการหมุนส่วนปีกที่อยู่ทางด้านข้างลงมาทางด้านหน้าทั้งสองข้างได้เลยนะครับและหลังจากนั้นเราใช้แกนข้อต่อที่อยู่ตรงกลางตรงส่วนนี้ค่อยๆหมุนส่วนปีกด้านข้างเข้ามาแนบชิดกับส่วนห้องคนขับส่วนนี้ได้เลยครับเราก็หมุนชิ้นส่วนที่อยู่ตรงด้านท้ายทั้งสองข้างลงมาทางด้านล่างครับหมุนส่วนปีกด้านข้างขึ้นมาทางด้านข้างแบบนี้นะครับเพื่อนำส่วนแขนที่เราเก็บไว้ทางด้านในปีกที่อยู่ด้านข้างโผล่ออกมาทางด้านนอกแล้วส่วนปลายปีกเราจะทำการหมุนลงมาทางด้านหน้าให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับเราก็ต้องหมุนส่วนปีกขึ้นมาทางด้านบนแล้วหลังจากนั้นเราจะหมุนส่วนแขนที่เราเก็บไว้ด้านในปีกที่อยู่ทางด้านข้างส่วนนี้หมุนออกมาทางด้านนอกได้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยหมุนส่วนปลายปีกที่ตรงส่วนนี้ลงมาทางด้านหน้าเช่นกันครับแล้วก็ตามด้วยการใช้แกนข้อต่อที่เป็นสีเทาเข้มตรงส่วนนี้นะครับหมุนส่วนปีกที่อยู่ทางด้านข้างลงมาทางด้านล่างให้เป็นลักษณะประมาณนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยแขนอีกข้างหนึ่งเราก็ต้องทำเหมือนกันนะครับเราก็หมุนแกนข้อต่อที่เป็นสีเทาเข้มมาทางด้านหน้าทั้งสองข้างครับหมุนเกาะสีน้ำเงินทั้งสองข้างลงมาทางด้านหน้าได้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยหมุนส่วนต้นแขนส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านหน้า แล้วก็ตามด้วยส่วนมือส่วนนี้เราก็จะหมุนให้มาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ส่วนแขนอีกข้างนะครับ เราก็ต้องทำเหมือนกันเลยครับ แล้วก็หมุนแกนข้อต่อที่ติดกับส่วนต้นแขนส่วนนี้เข้ามาทางด้านในลำตัวนะครับทำเหมือนกันทั้งสองข้างได้เลยครับ แล้วก็กางส่วนเขาที่อยู่ทางด้านข้างใบหน้าขึ้นมาครับ และก่อนที่เราจะนำไปติดเข้ากับตัวเชรูบีมนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราหมุนแกนข้อต่อที่อยู่ทางด้านข้างส่วนนี้ออกมาทางด้านนอกสักเล็กน้อยก่อนครับ แล้วเราก็จะใช้รูที่อยู่ด้านล่างหัว Aquarion Mars ตรงส่วนนี้นะครับ ติดเข้ากับแกนที่อยู่ด้านบนลำตัวของเชรูบีมได้เลยครับ แล้วก็ทำการหมุนส่วนต้นแขนทั้งสองข้างขึ้นมาทางด้านบนประมาณนี้นะครับ เพียงแค่นี้ก็จะรวมร่างกายเป็น Cherubim Mars เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมีส่วนสูงตั้งแต่ส่วนเท้าจนถึงส่วนหัวไม่รวมปลายเขาอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าเซนติเมตรครับ โดยสรุปในความคิดเห็นของผมนะครับ ตั้งแต่การประกอบส่วนใหญ่จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนที่มีขนาดใหญ่มาประกอบกันเป็นแต่ละส่วน ซึ่งจะไม่มีความซับซ้อน แต่จะมีจุดขยับบางส่วนค่อนข้างแน่นอย่างที่ผมเจอก็เป็นส่วนต้นขาและการงอหัวเข่าด้านล่างครับสำหรับการแยกสีที่เรียบง่ายตั้งแต่ในอนิเมะจึงทำให้มีการใช้สติกเกอร์เพียงแค่แผ่นเดียวครับ ส่วนขั้นตอนในการเปลี่ยนร่างและรวมร่างกายเป็นเชรูบิมมาก็ไม่มีความยุ่งยากและไม่จำเป็นต้องใช้ส่วน dummy คู่กับเวกเตอร์มาร์เลยครับ และถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และถ้าใครชอบสไตล์ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ